บทที่ 5 ฟรอสควบคุมบัฟ จุดคืนชีพหมู่บ้านสามเณร หลังจากที่ทั้งห้าฟื้นคืนชีพแล้ว จู่ๆพวกเขาก็ร้องไห้และหอน แม่ง ธนูยาวสีทองของเหล่าจือระเบิด ให้ตายเถอะจี้เงินของฉันหายไปแล้วและเหรียญทองในคลังก็หายไปหมด อะ แหวนเงินของเหล่าจือด้วย จุดจุดจุดในขณะนี้คนรอบข้างเห็นฉากนี้แล้วก็หัวเราะ แต่เมื่อพวกเขาเห็นคำนำหน้าการฆ่าพระเจ้าบนรหัสของคนเหล่านี้ พวกเขาก็หัวเราะไม่ได้ในทันที คิลลิ่งก็อดเป็นองค์กรกิล องค์กรกิลนี้มีชื่อเสียงมากทั่วประเทศจีน คนกลุ่มนี้ควรได้รับคัดเลือกเป็นพิเศษจากกิลสังหารเทพ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีคำนำหน้าการสังหารเทพ และเมื่อเห็นคนเหล่านี้หมดหวังทุกคนก็หัวเราะคิกคักในใจและพวกเขายังคงไม่สามารถแสดงร่องรอยความยินดีบนพื้นผิวได้ ไม่เช่นนั้น หากคู่ต่อสู้จ้องมองเขาเกรงว่าการติดตามผลจะโชคร้ายมาก ในเวลานี้หลังจากที่ไม่กี่คนที่ฆ่าโดยคินเฟงคร่ำครวญในไม่ช้าพวกเขาก็ฟื้นความสงบ แม้ว่าพวกเขาจะทุกข์ใจกับอุปกรณ์ของตัวเอง แต่พวกเขาก็รู้ว่า พวกเขาต้องการได้อุปกรณ์ของตัวเองกลับคืนมา แอละมันก็ไม่มีโอกาสเลย หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ลอร์ดวูฟในฐานะหัวหน้าทีมก็พูดโดยตรงกับพวกเขาทั้งสี่คน คนนั้น คุณเห็นไหมว่าเขาฆ่าพวกเราได้อย่างไร ฉันเห็นไม่ชัด ผู้ชายคนนั้นไม่แม้แต่จะยกไม้เท้า และไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียวฉันก็เลยสับจนตาย ใช่และที่สำคัญที่สุดการโจมตีของฉันถูกโจมตีอย่างชัดเจน แต่มันแสดงให้เห็นว่าฉันถูกบังคับให้หลบและมีภูมิคุ้มกันต่อคลื่นแห่งความเสียหายนั้น เด็กคนนั้นใจร้าย จุดจุดจุดเมื่อได้ยินคำพูดของหลายๆคนลอร์ดวูฟก็หรี่ตาลงและล้มลงในการไตร่ตรอง ในขณะนี้จู่ๆหนึ่งในนั้นก็เบิกตากว้างขึ้นและพูดกับฝูงชนด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อย คุณบอกว่า บุคคลนั้นมีสิ่งประดิษฐ์อยู่บนร่างกายของเขาหรือเปล่า ชนิดที่สามารถเพิ่มโอกาสในการหลีกเลี่ยงได้ เมื่อได้ยินคำพูดของบุคคลนี้ทุกคนก็ตกตะลึง นี่ มันเป็นไปไม่ได้แต่คนคนนั้นมันแค่เลเวล1เขาได้ artifact มาได้ยังไง อาจจะบังเอิญ เจอภารกิจลับหรือเปิดกล่อง ฉันดูเหมือนจะเคยเห็นไอดีของเขามาก่อนใช่ไหม เขาเปิดกล่องและเปิดยาที่อยู่ยงคงกระพันมาก่อน คุณคิดว่ามันเป็นยาที่อยู่ยงคงกระพันหรือเปล่า มันเป็นไปไม่ได้ผลของยาอมตะคงอยู่ไม่กี่วินาที และคนโง่ก็จะใช้ยาอมตะที่นี่ และเราก็ตายโดยไม่เห็นเขาปล่อยทักษะนี้มาก่อน คุณจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร เมื่อได้ยินคำพูดของคนสองสามคนลอร์ดวูฟก็กัดฟันและพูดว่า ขอคำสั่งให้รวบรวมสมาชิกกิลด์ทั้งหมดในหมู่บ้านเริ่มต้น คราวนี้ฉันจะป้องกันไม่ให้เขามาที่หมู่บ้านเริ่มต้น ระเบิดสิ่งของของเขาทั้งหมด ใช่ ท่านหมาป่า จุดจุดจุดเมื่อเสียงนั้นตกลงสู่พื้นหลายคนก็เริ่มเขย่าผู้คนอย่างรวดเร็ว แต่ในเวลานี้พวกเขายังไม่รู้ว่าพวกเขากระตุ้นการดำรงอยู่แบบไหน บนโลกนี้ จุดจุดจุดส่วนปลายอีกด้าน หลังจากฆ่าไปหลายคนแล้วฉินเฟิงก็เดินตรงไปยังร่างของผู้คนหลายคนและเริ่มเก็บสิ่งของ ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ ธนูยาวน้ำแข็ง ระดับทอง ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ จี้เสน่ห์ ระดับเงิน ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ แหวนแห่งการรักษา ระดับเงิน ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ รองเท้าบูทหนามหมาป่าป่า ระดับเหล็กดำ ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ กางเกงหนามหมาป่าป่า ระดับเหล็กดำ ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ หมวกหนามหมาป่า ระดับเหล็กดำ ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ เกราะแขนหมาป่าหนาม ระดับเหล็กดำ ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ เหรียญทอง ดอกจัน13 จุดจุดจุดคลื่นทำให้คินเฟงร่ำรวยโดยตรงทันที คันธนูยาวเกรดทองและอุปกรณ์เครื่องประดับเกรดเงินอีก2ชิ้นที่เหลือ เมื่อรวมกับชุดหนามหมาป่าเหล็กสีดำ4ชุด และกระเป๋าสตางค์หนามหมาป่าป่าที่ฉินเฟิงระเบิดก่อนหน้านี้ มันจึงกลายเป็นชุดสูท5ชิ้น ในเวลานี้คินเฟิงคลิกโดยตรงบนแผงคุณสมบัติของไอลองโบแล้วมองไปที่มัน ธนูยาวน้ำแข็ง เกรดทอง ระดับ1 คลาสทอง พลังโจมตีกายภาพ เวท 100-118 เทคนิคพิเศษของอุปกรณ์ 1. ความแข็งแกร่งบวก 20 สามารถสกัดได้ 2. เมื่อโจมตีศัตรูความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 30% สามารถสกัดได้ 3. เมื่อโจมตีศัตรูมีโอกาส 50% ที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ตราน้ำแข็ง ซึ่งจะบังคับให้ศัตรูควบคุมเป็นเวลา 2 วินาที สามารถสกัดได้ ต้องการอาชีพ นักธนู ความทนทาน เศษ 964 ส่วน 1,000 บทนำ อุปกรณ์ธนูและลูกศรที่ปรมาจารย์ระดับสูงร่ายมนต์ด้วยพลังน้ำแข็งที่ทรงพลังอย่างยิ่ง จุด เมื่อเห็นผลกระทบของอุปกรณ์ระดับทองที่อยู่ตรงหน้าเขา ฉินเฟิงก็คิดว่ามันดีมาก สามารถสกัดเอฟเฟกต์พิเศษได้ 3 แบบ แม้ว่าความแข็งแกร่งและความเร็วในการโจมตีจะดูจืดชืดไปสักหน่อยสำหรับคินเฟิงแต่ บางทีหลังจากสะสมความแข็งแกร่งและความเร็วในการโจมตีในอนาคต เขาสามารถหยิบไม้เท้าของเขาและดำเนินไปอย่างราบรื่นกับนักเวทที่มีความรุนแรงได้หรือไม่ หลังจากคิดถึงเรื่องนี้แล้วคินเฟิงก็มุ่งเป้าไปที่ผลลัพธ์สุดท้าย เมื่อโจมตีศัตรูมีโอกาส 50% ที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Ice Seal ซึ่งจะบังคับให้ศัตรูควบคุมเป็นเวลา 2 วินาที ผลกระทบนี้คือผลกระทบหลัก มีโอกาส 50% ที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์แช่แข็ง โอกาสนี้หากคินเฟงสะสม buff ที่สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วในอนาคต การโจมตี1ใน2ครั้งจะทำให้เกิดการควบคุม อยู่ยงคงกระพัน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงก็เลือก3ตัวเลือกโดยตรงและเลือกการสกัดทันที ครู่ต่อมา จู่ๆระบบก็ดังขึ้น ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณสกัดกั้นเอฟเฟกต์พิเศษทั้ง3ของธนูยาวน้ำแข็ง ระดับทอง ได้สำเร็จคุณได้รับ buff ใหม่โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ จุด เมื่อได้ยินคำแนะนำนี้คินเฟงก็มองไปที่แถบสถานะอย่างรวดเร็ว buff ความแข็งแกร่ง buff ความเร็วโจมตี buff ควบคุมน้ำแข็ง จุดคินเฟงเพิ่มโบนัส 3 รายการทันที ในเวลานี้หมาป่าป่าในระยะไกลเดินเข้าไปในระยะการโจมตีของคินเฟง บูม -590 ร่างของหมาป่าป่าที่ถูกปีศาจถูกน้ำแข็งแข็งตัวทันที คำแนะนำ คุณได้กระตุ้น buff ควบคุมน้ำแข็ง บทที่ 6 buff เสริมพลังสามารถซ้อนทับได้ บทที่ 6 สามารถซ้อนทับเพื่อเสริม buff ได้ หลังจากได้ยินเสียงแจ้งเตือนก็มีสายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง บูม -590 ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณค่า หมาป่าปีศาจระดับต่ำ เหล็กดำ ได้สำเร็จและได้รับคะแนนประสบการณ์ 1,000 บวก 400 คะแนน ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนระดับของคุณได้รับการปรับปรุงแล้ว และระดับปัจจุบันคือ เลเวล 2 คำแนะนำ คุณได้รับ 5 คะแนนคุณสมบัติฟรี จุดหลังจากได้ยินข้อความแจ้งเตือนจากระบบเหล่านี้ ฉินเฟิงก็คลิกที่แผงคุณสมบัติโดยตรงและเพิ่มคะแนนคุณสมบัติฟรีทั้งหมดที่เขาได้รับให้กับสติปัญญา โดยทั่วไปมีหลายวิธีในการเพิ่มคะแนนให้กับอาชีพนักเวท คะแนนพิเศษสำหรับผลลัพธ์ความรุนแรงด้านสติปัญญาเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังมี 3 ความฉลาดและ 2 นักเวทไหลว่าว่องไวบวกคะแนน และความสมดุลสุดท้ายของ 2 สติปัญญา 2 ความว่องไวและ 1 ร่างกาย ผู้เล่นแต่ละคนมีความเข้าใจที่แตกต่างกันในการเพิ่มคะแนน แต่ปัจจุบันคินเฟงมี buff ที่อยู่ยงคงกระพัน แน่นอนว่าการเลือกสติปัญญาอย่างเต็มรูปแบบเพื่อเพิ่มคะแนนนั้นเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและรุนแรง ไม่มีสมองให้ตัด ใครให้คำปรึกษาหลาน นี่คือรูปแบบการเล่นที่แท้จริงของ Invincible Master Liu หลังจากเพิ่มคะแนนแล้วฉินเฟิงปล่อยให้ buff สายฟ้าฟาดโดยอัตโนมัติวางสายโดยอัตโนมัติเพื่อช่วยเขาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดสำหรับเขา เขาคลิกที่อุปกรณ์ที่เหลือแล้วดูมัน จี้เสน่ห์ระดับเงิน ระดับ 5 อันดับเงิน การป้องกัน 102-100 คุณสมบัติเพิ่มเติมของอุปกรณ์ 1. ความฉลาดบวก 20 สามารถสกัดได้ 2. ฟื้นฟูพลังเวทมนต์ 10 แต้มต่อวินาทีโดยอัตโนมัติ สามารถสกัดได้ ความทนทาน เศษ 900 ส่วน 1,000 บทนำ จี้มนต์เสน่ห์พร้อมเอฟเฟกต์พิเศษในการฟื้นฟูพลังเวทมนต์ จุดจุดจุดโบนัสเอฟเฟกต์ของจี้นั้นเหมาะมากสำหรับอาชีพนักเวท Intelligence บวก 20 และฟื้นฟู mana 10 แต้มต่อวินาทีโดยอัตโนมัติเอฟเฟกต์โบนัสทั้งสองนี้มีประโยชน์มากสำหรับอาชีพนักเวท เมื่อคิดถึงสิ่งนี้คินเฟงก็เลือกที่จะสกัดโดยตรง ทันใดนั้นก็มีเสียงเตือนชุดหนึ่งดังขึ้น ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนระดับอุปกรณ์ในปัจจุบันคือ 5 ซึ่งไม่เกินขีดจำกัดสูงสุดขององค์การสกัดระดับ 10 ปัจจุบันสามารถสกัดเอฟเฟกต์พิเศษของอุปกรณ์ได้สูงสุด 12 แบบ ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณสกัดกั้นเอฟเฟกต์พิเศษ 2 อย่างของจี้เสน่ห์ระดับเงินได้สำเร็จและคุณได้รับ buff ใหม่โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ จุดจุดจุดเมื่อได้ยินข้อความแจ้งนี้แถบสถานะของคินเฟงก็เพิ่ม buff โบนัส 2 อันทันที buff สติปัญญา กลับสู่ buff สีน้ำเงิน จุดจุดจุดในเวลานี้หลังจากที่ดึง buff ออกมาได้2 buff ฉินเฟิงยังคงดูอุปกรณ์ที่เหลือต่อไป หลังจากนั้นไม่กี่นาที คินเฟงมี buff อีก 4 อันบนร่างกายของเขา buff หนาม เอฟเฟกต์หลังจากถูกโจมตี 20%ของความเสียหายจากการโจมตีจะถูกเด้งกลับไปหาศัตรูโดยการบังคับ buff ร่างกาย เอฟเฟกต์รูปร่างบวก 60 คะแนน buff ความว่องไว เอฟเฟกต์ความว่องไวบวก 20 แต้ม buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ เอฟเฟกต์ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 5%จุดจุดจุดหลังจากแปลงเอฟเฟกต์พิเศษที่สกัดได้ทั้งหมดเป็น buff ฉินเฟิงพบว่า หากเอฟเฟกต์พิเศษแบบเดียวกันถูกสกัดอีกครั้ง เอฟเฟกต์เหล่านั้นอาจถูกซ้อนทับได้ ตัวอย่างเช่นโบนัสคุณสมบัติทางกายภาพ คินเฟงดึงอุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นออกมา และทุกครั้งที่สกัดออกมาจำนวน buff ของคินเฟงจะไม่เพิ่มขึ้นแต่ผลของ buff ร่างกายดั้งเดิมได้รับการปรับปรุงแล้ว ซึ่งหมายความว่าคินเฟงสามารถดึง buff เดียวกันเพื่อเพิ่มผลของ buff ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงก็รู้สึกเหมือน ฉันสามารถหาหนังสือทักษะสายฟ้าฟาดได้อีก 2-3 เล่มเหรอ การซ้อน buff ฝ่ายรุก สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการวางไข่ของมอนสเตอร์ของคุณเองได้ และจะเป็นอย่างไรหากคุณสามารถได้รับธนูยาวน้ำแข็งสีทองและซ้อน buff ควบคุมน้ำแข็งได้ กระตุ้นเอฟเฟกต์การควบคุมน้ำแข็ง 100%หรือไม่ เอฟเฟกต์การซ้อนนี้อยู่ยงคงกระพัน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงก็ใส่อุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาได้รับโดยตรง หลังจากทำเช่นนี้คินเฟงก็เงยหน้าขึ้นและมองไปไม่ไกล ในขณะนี้สายฟ้าฟาดลงมาในทันทีสังหารหมาป่าป่าปีศาจที่ถูกควบคุมโดยน้ำแข็ง นอกจากหมาป่าป่าที่ถูกปีศาจที่ถูกฆ่าแล้ว ยังมีซากศพของหมาป่าป่าที่ถูกปีศาจอีกจำนวนหนึ่งในเวลานี้ แม้ว่าจะสังหารหมาป่าป่าปีศาจไปจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีอะไรเสียหาย แต่คินเฟงไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรดังนั้นเรามาเริ่มกันที่คลื่นของหมาป่าป่าที่ถูกปีศาจ ปัจจุบันยังคงเน้นการยกระดับ คินเฟงยังคงเดินไปยังส่วนลึกของที่ราบอันมืดมิด ขณะที่คินเฟงลึกลงไปสายฟ้าฟาดลงมาอย่างต่อเนื่อง หมาป่าป่าปีศาจจำนวนมากถูกฆ่าทีละคน บูม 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 -1090 -1090 -1090 จุดจุดจุด ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณค่า หมาป่าปีศาจระดับต่ำ เหล็กดำ ได้สำเร็จและได้รับคะแนนประสบการณ์ 1,000 บวก 300 คะแนน ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณค่า หมาป่าปีศาจระดับต่ำ เหล็กดำ ได้สำเร็จและได้รับคะแนนประสบการณ์ 1,000 บวก 300 คะแนน ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณค่า หมาป่าปีศาจระดับต่ำ เหล็กดำ ได้สำเร็จและได้รับคะแนนประสบการณ์ 1,000 บวก 300 คะแนน จุดจุดจุด หลังจากอัปเกรดเลเวลและรับโบนัสสติปัญญา ความเสียหายของคินเฟงก็ได้รับการปรับปรุงในเชิงคุณภาพด้วย เดิมทีต้องใช้สายฟ้าฟาด2ครั้งเพื่อฆ่าหมาป่าป่าที่น่าหลงใหลเหล่านี้ ตอนนี้สายฟ้าฟาดสามารถฆ่าได้ทันที ประสิทธิภาพการวางไข่ของสัตว์ประหลาดตัวนี้ ช่างอุกอาจจริงๆ สัตว์ประหลาดใน2วินาทีและคินเฟงก็ level up เร็วเท่ากับทีม จุดจุดจุด ต่อไป เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจากสังหารหมาป่าป่าที่ถูกปีศาจแล้ว แสงสีทองก็ปรากฏขึ้นบนร่างของคินเฟง ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณค่า หมาป่าปีศาจระดับต่ำ เหล็กดำ ได้สำเร็จและได้รับคะแนนประสบการณ์ 1,000 บวก 300 คะแนน ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนเลเวลของคุณได้รับการปรับปรุงแล้ว และเลเวลปัจจุบันคือ เลเวล 3 คำแนะนำ คุณได้รับ 5 คะแนนคุณสมบัติฟรี ในขณะนี้เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นไม่ไกลจากคินเฟงหมาป่าป่าปีศาจตัวหนึ่งค่อยๆล้มลงกับพื้นและระเบิดวัตถุ หลังจากการอัปเกรดคินเฟงได้เพิ่มคะแนนคุณสมบัติฟรีทั้งหมดให้กับสติปัญญา จากนั้นจึงเดินอย่างรวดเร็วไปที่ร่างของหมาป่าปีศาจและเริ่มเก็บสิ่งของที่หล่นลงมา แต่ในขณะที่เขาเดินไปไม่กี่ก้าว เขาก็ได้ยินเสียงคำรามมาแต่ไกล ในขณะที่เสียงคำรามดังขึ้นระบบก็ดังขึ้นทันที คำเตือนระดับภูมิภาค บอสระดับทองปรากฏตัวใน Dark Plane 176 711 โปรดใส่ใจผู้เล่นทุกคน จุดจุดจุด หลังจากที่การแจ้งเตือนระดับภูมิภาคดังขึ้น ฉินเฟิงก็หรี่ตาลงทันที บอสที่ปรากฏตัวแบบสุ่มประเภทนี้โดยทั่วไป rare กว่าบอสป่า แอละมันจะปรากฏบนแผนที่ต่างๆเป็นระยะระยะ โดยทั่วไปแล้วบอสเหล่านี้มักจะถูกโจมตียากมาก และพวกมันทั้งหมดถูกผู้เล่นหลายร้อยคนล้อมไว้ด้วยกัน แน่นอนว่ารางวัลจากการฆ่าบอสประเภทนี้ก็มหาศาลเช่นกัน เช่นเดียวกับบอสป่าระดับทองมันสามารถระเบิดอุปกรณ์ระดับทองและไอเทมหายากได้ 3-10 ชิ้น มีโอกาสที่จะระเบิดสิ่งของล้ำค่าบางอย่างได้ พูดง่ายๆก็คือเมื่อเจอบอสประเภทนี้ก็จะมีการแข่งขันของผู้เล่นเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงก็หยิบสิ่งของที่ drop มาจากหมาป่าปีศาจอย่างรวดเร็ว ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็ก จุดจุดจุด เมื่อเห็นหนังสือทักษะเล่มนี้คินเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย คุณรู้ไหมว่าอัตราการระเบิดของหนังสือทักษะในเกมนั้นต่ำมาก แม้ว่าหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กจะถือเป็นหนังสือทักษะนักมายากลระดับต่ำมาก แต่ก็ยังต้องใช้โชคบ้างเพื่อที่จะเอามันออกมาโดยการวางไข่สัตว์ประหลาด และเห็นได้ชัดว่าคินเฟงโชคดีพอ ในเวลานี้ฉินเฟิงคลิกโดยตรงบนแผงคุณสมบัติของหนังสือทักษะ และดึงเอฟเฟกต์ที่สกัดได้ของทักษะออกมาทันที ในทันที ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณสกัดกั้นเอฟเฟกต์พิเศษของหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กได้สำเร็จและคุณได้รับ buff ใหม่โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ จุดจุดจุดเมื่อได้ยินคำแนะนำนี้คินเฟงก็มองไปที่แถบสถานะอย่างรวดเร็ว buff ลูกไฟขนาดเล็ก ระดับ1เอฟเฟกต์ทุกๆ 1 วินาทีลูกไฟขนาดเล็กจะถูกปล่อยไปยังเป้าหมายเดียวโดยอัตโนมัติภายในระยะ 15 ดอกจัน 15 หน่วยลูกไฟขนาดเล็กจะสร้างความเสียหายเวทไฟ 10บวก79 ให้กับศัตรู ระยะเวลา ถาวร บทที่ 7 บอสป่า การโจมตีของลูกไฟนั้นต่ำกว่าการโจมตีของสายฟ้ามาก แต่การโจมตีด้วยลูกไฟหนึ่งครั้งต่อวินาที และช่วงเวลาการโจมตีนั้นสั้นกว่าการโจมตีด้วยสายฟ้า สายฟ้าโจมตีหนึ่งครั้งลูกไฟสามารถโจมตีได้สองครั้ง โดยทั่วไปผลลัพธ์โดยรวมของเทคนิคลูกไฟขนาดเล็กยังคงแข็งแกร่งกว่าเทคนิคสายฟ้า ในเวลานี้หลังจากที่คินเฟงได้รับลูกไฟขนาดเล็กลูกไฟขนาดเล็กก็เริ่มโจมตีหมาป่าที่น่าหลงใหลที่เพิ่งวางไข่ไปรอบๆโดยอัตโนมัติ บูม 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 -890 -890 -1090 จุดจุดจุดหมาป่าป่าปีศาจถูกฉินเฟิงฆ่าอยู่ตลอดเวลา ในเวลานี้คินเฟงยังเห็นพลังโจมตีของลูกไฟขนาดเล็กอีกด้วย damage ลูกไฟขนาดเล็ก1นัดสามารถสร้างความเสียหายได้ 890 damage และ 2 นัดสร้างความเสียหายได้ 1,780 damage ซึ่งมากกว่า damage สายฟ้า 690 damage ยังคงแข็งแกร่งมาก หากมีการโจมตีด้วยสายฟ้าซ้อนทับคินเฟงสามารถสร้างความเสียหาย 2,870 damage ให้กับเป้าหมายเดียวทุกๆ 2 วินาที ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะอยู่ยงคงกระพันในช่วงต้นเกม คาดว่าบอสธรรมดาจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของคินเฟงหลายระลอกได้ ปัจจุบันคินเฟงมีเพียง2 buff ที่น่ารังเกียจเท่านั้น หากคุณเพิ่ม buff ที่น่ารังเกียจผลลัพธ์ของคินเฟงจะยิ่งน่ากลัวยิ่งขึ้น หลังจากดูผลลัพธ์ของ buff การโจมตีด้วยลูกไฟขนาดเล็กแล้ว ฉินเฟิงก็ยกไม้เท้าขึ้นและรีบๆไปยังพิกัดที่บอสปรากฏตัวก่อนหน้านี้ จุดจุดจุดไม่กี่นาทีต่อมา เมื่อคินเฟงเดินไปที่จุดที่เสียงนั้นดังมา เขาเพียงแต่เห็นว่ามีผู้เล่นหลายคนล้อมรอบบอสที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว และผู้เล่นเหล่านี้โดยพื้นฐานแล้วเป็นผู้เล่นหลักภายใต้ร่มธงของกิลด์ต่างๆ มีผู้เล่นระดับ10มากมาย ผู้เล่นเหล่านี้ทั้งหมดจะถูกทิ้งไว้โดยกิลด์ในหมู่บ้านเริ่มต้นเพื่อแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรของบอส ในเวลานี้หลังจากที่เห็นคินเฟงปรากฏตัวที่นี่ผู้เล่นคนหนึ่งของกิลด์ก็ตะโกนบอกคินเฟงทันที ผู้เล่นที่หลงทางรีบหน่อยเถอะบอสคนนี้ไม่ใช่ของคุณ เมื่อได้ยินคำพูดของบุคคลนี้คินเฟงก็เพิกเฉยต่อเขาแต่มองไปที่เจ้านายที่ถูกผู้เล่นกลุ่มนี้ปิดล้อม ในวงล้อมที่เกิดจากผู้เล่นหลายคนหมาป่าสีขาวเงินตัวใหญ่กำลังโจมตีนักสู้โล่หลายตัวอยู่ตลอดเวลา โดยพยายามจะฆ่ารถถังแถวหน้าเหล่านี้ แต่ในเวลานี้รถถังหลายคันในแถวหน้าได้เข้ายึดความเกลียดชังของเจ้านายทำให้เขาไม่สามารถออกไปได้ ผู้เล่นมืออาชีพระยะไกลหลายคนกำลังโจมตีบอสตัวนี้อย่างเมามัน และปริมาณเลือดของบอสก็ลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน เมื่อเห็นฉากนี้ฉินเฟิงก็โยนเทคนิคการสำรวจของเขาเองใส่บอสโดยตรง หมาป่าเวทมนต์อัปเกรดระดับสูงขึ้น บอสทอง ระดับ 10 HP เศษ 42,511 ส่วน 50,000 จู่โจม ป้องกัน ทักษะ เทคนิคดาบลม ความตายกัด การแปลกแยก ฉายภาพความตาย บทนำ ร่างกายที่ได้รับการอัปเกรดพิเศษถูกแปลงร่างด้วยพลังที่ไม่รู้จัก มีพลังแห่งความตายที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง จุดจุดจุด เหลือ 42,000 บวก HP แม้ว่าคุณจะไม่เห็นข้อมูลอื่นแต่หมาป่าเวทมนต์ที่อัปเกรดแล้วที่อยู่ตรงหน้าคุณยังคงทรงพลังมาก หากเป็นทีมผู้เล่นธรรมดา 5 คนบอสอาจถูกสังหารทุกนาที เมื่อคินเฟงคิดเรื่องนี้ก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากระยะไกล ลอร์ดวูฟดูสิ ผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่ฆ่าพวกเรามาก่อน เขาเอง คือเขาจริงๆ ให้ตายเถอะ เขากล้ามาปรากฏตัวที่นี่ด้วยซ้ำ อย่าหุนหันพลันแล่นผู้ใหญ่ยังอยู่ที่นั่นเธอต้องฟังทุกอย่าง จุดจุดจุด เมื่อได้ยินเสียงนี้คินเฟงก็ขมวดคิ้วและมองเข้าไปในระยะไกล ในเวลานี้มีผู้เล่นเพียงกลุ่มเดียวจาก God Slayer Guild เท่านั้นที่จ้องมองเขา ดูเหมือนนะว่าผู้เล่นกลุ่มนี้เพิ่งมาถึงที่นี่ พร้อมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันบอสสุดโหดนี้ และในไม่ช้าฉินเฟิงก็เห็นลอร์ดหมาป่ายืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน ในเวลานี้เขายืนด้วยความเคารพข้างๆผู้หญิงคนหนึ่งและพูดอะไรบางอย่างที่ถ่อมตัว ผู้หญิงคนนั้นถือไม้เท้าสีหน้าของเธอเย็นชาและโดดเดี่ยว อย่างไรก็ตามหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดของคินเฟงรูปร่างของผู้หญิงคนนี้ ก็สมบูรณ์แบบ รูปร่างเพรียวบางถูกปกคลุมไปด้วยเสื้อคลุมนักเวทสีดำ แต่เส้นโค้งที่แสดงให้เห็นนั้นมีลักษณะเป็นลูกคลื่นราวกับคลื่น ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับโลก ในขณะที่คินเฟงกำลังตรวจสอบผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันศีรษะของเธอและจ้องมองไปที่คินเฟง เมื่อฉินเฟิงเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น เขาก็หรี่ตาลงทันที เขาเคยเห็นเพียงร่างของผู้หญิงคนนี้มาก่อน ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นใครต่อหน้าเขา แต่เมื่อเขาเห็นใบหน้าที่สวยงามและน่าหลงใหลนั้น เขาก็รู้ทันทีถึงตัวตนของผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขา หากไม่มีอะไรผิดปกติกับความทรงจำ คนตรงหน้าคุณคือลิ่งรูออกประธานคนถัดไปของ God Killing Guild และเป็นลูกสาวของเจ้านายของไชน่าเทียนเชงคอนซอร์เทียม พูดง่ายๆก็คือนี่คือผู้หญิงที่ร่ำรวยในหมู่ผู้หญิงที่ร่ำรวย ลิ่งรูออกไม่ได้อ่อนแอหลังจากเข้าสู่เกมใช้เวลาเพียง 3 ปีในการเป็นผู้วิเศษอันดับต้นๆของจีน หากไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้ในการต่อสู้เพื่อเทพเฮดในศึกเทพ เธอคงกลายเป็นมหาอำนาจเทพระดับสูงสุดในภูมิภาคจีนไปนานแล้ว จุดจุดจุด เมื่อคินเฟงคิดถึงเรื่องนี้ลิ่งรูออกซึ่งอยู่ไม่ไกลก็เพิกเฉยต่อคินเฟงแต่กลับเข้าร่วมกลุ่มกิลที่ล้อมรอบและปราบปรามเจ้านายอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนนะว่าจะมีข้อตกลงบางอย่าง และกิลสังหารพระเจ้าที่นำโดยลิ่งรูออกได้เข้าร่วมทีมในการล้อมและปราบปรามบอสได้สำเร็จ เมื่อเห็นฉากนี้ฉินเฟิงจึงยกไม้เท้าขึ้นและเดินไปหาเจ้านายอย่างรวดเร็ว เมื่อคินเฟงเข้าใกล้บอสลูกไฟขนาดเล็กและสายฟ้าฟาดโจมตีบอสที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างต่อเนื่อง บูม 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 -890 -890 -1090 จุดจุดจุด ในทันทีปริมาณเลือดของเจ้านายที่อยู่ตรงหน้าเขาลดลงอย่างมาก และความเร็วของปริมาณเลือดที่ลดลงนี้ยังคงเพิ่มขึ้น จุดจุดจุด แต่ในขณะที่คินเฟงเข้าใกล้กลุ่มผู้เล่นที่ล้อมรอบและปราบปรามบอส ผู้เล่นหลายคนก็รีบออกจากทีมและโจมตีคินเฟงอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าใกล้ไม่ไกลจากคินเฟงทีมนี้ก็โจมตีคินเฟงโดยตรง บูม ติ๊งติ๊งติ๊ง นางสาว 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 จุดจุดจุดคำแนะนำ คุณถูกโจมตีโดยทีมเฟิงชิงหยาง คุณมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้และโทษประหารชีวิตสำหรับการฆ่าคู่ต่อสู้จะเพิ่มขึ้น 100% คำแนะนำ คุณถูกโจมตีโดยทีมไบยูวุเกีย คุณมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้และโทษประหารชีวิตสำหรับการฆ่าคู่ต่อสู้จะเพิ่มขึ้น 100% คำแนะนำ คุณถูกโจมตีโดยทีบรูอิงสควอตคุณมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้และโทษประหารชีวิตสำหรับการฆ่าคู่ต่อสู้จะเพิ่มขึ้น 100%จุดจุดจุดหลังจากที่ได้ยินชุดการแจ้งเตือนของระบบนี้ จู่ๆปากของคินเฟงก็แสดงรอยยิ้มและกระซิบ ในเมื่อคุณต้องการให้อะไรบางอย่าง ฉันไม่เป็นที่ต้อนรับ บทที่ 8 ซ้อน buff อีกครั้ง หลังจากถูกโจมตีทั้ง buff ลูกไฟขนาดเล็กและ buff สายฟ้าฟาดได้เปลี่ยนทิศทางการโจมตีและโจมตีผู้เล่นที่มีชื่อสีแดงโดยตรง บูม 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 -890 -890 -1090 จุดจุดจุด ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณสังหาร ทุ่งหญ้าสีเขียวเหนือหัวของคุณสำเร็จแล้วคู่ต่อสู้เลเวล2ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณฆ่าสำเร็จแล้ว ฉันเป็นพี่ใหญ่หมายเลข4จริงๆ คู่ต่อสู้เลเวล2ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณสังหาร ชี่เสินสำเร็จแล้วคู่ต่อสู้เลเวล2จุดจุดจุดในเวลานี้การโจมตีหลายครั้งได้สังหารกลุ่มผู้เล่นชื่อแดงโดยตรงภายในไม่กี่วินาที เพราะนักเตะเหล่านี้มาจากคนละทีม ดังนั้นพวกเขาจึงริเริ่มโจมตีคินเฟงซึ่งทำให้คินเฟงได้รับสิทธิ์ในการตอบโต้ทีมของพวกเขา ในเวลานี้เทคนิคสายฟ้าฟาดและเทคนิคลูกไฟขนาดเล็กยังคงโจมตีผู้เล่นชื่อแดงที่อยู่รอบตัวพวกเขา ผู้เล่นชื่อแดงถูกฆ่าตายทีละคน ในเวลานี้กิลด์หลายแห่งที่อยู่รอบๆบอสต่างก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ และรีบหันกลับไปมองที่คินเฟงซึ่งอยู่ไม่ไกล ขณะที่คินเฟงเดินเข้ามาผู้เล่นบางคนที่ไปสกัดกั้นคินเฟงเพิ่งเดินออกไปพวกเขาถูกฟ้าผ่าจากนั้นก็ล้มลงกับพื้นและระเบิดสิ่งต่างๆ แม้แต่ผู้เล่นบางคนก็โดนลูกไฟก่อนจะก้าวออกไป2ก้าว ช่วงเวลาที่โจมตีมันถูกควบคุมโดยน้ำแข็งโดยตรงจากนั้นเทคนิคลูกไฟอีกลูกก็ปรากฏขึ้นจากอากาศและพาผู้เล่นออกไปทันที หลังจากเห็นฉากนี้ผู้เล่นทุกคนก็ตกตะลึง นี่มันอะไรกันเนี่ย ทั้งเจ็ดและคนอื่นๆถูกฆ่าตายได้ยังไง ดูข้อความแจ้งเตือนสิคนนั้นถูกฆ่าแล้ว แต่ฉันไม่เคยเห็นเขาร่ายเวทมนต์ เขาปล่อยทักษะมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร จุดจุดจุดในเวลานี้ลิงรูออกก็ให้ความสนใจกับคินเฟงเช่นกัน เมื่อเธอเห็นคินเฟงเดินและสังหารอย่างล่องหนเธอก็หรี่ตาลงทันที ลิงรูออกยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับคินเฟง ในขณะนี้ท่านหลอดหมาป่าที่ยืนอยู่ข้างๆลิงรูออกเห็นการจ้องมองของลิงรูออกและรีบพูดกับลิงรูออกท่านอาจารย์รูออกชายคนนี้ บางทีอาจมีเครื่องมือวิเศษอยู่บนร่างกายของเขา ทำไมไม่ทำละคุณลองพิจารณาข้อเสนอของฉันอีกครั้งไหมเขาสกัดกั้นและฆ่าที่นี่แล้วปิดกั้นจุดคืนชีพระเบิดอาวุธเวทมนต์ใส่เขา อัญญประกาศคู่ ลิงรูออกไม่ใช่คนโง่เธอรู้ชัดเจนว่าลอร์ดวูฟนำทางตัวเองมาตั้งแต่แรก โดยต้องการใช้มือของเธอเองเพื่อฆ่าฉินเฟิงต่อหน้าเธอ อย่างไรก็ตามลิงรูออกจะไม่สกัดกั้นและฆ่าผู้เล่นตามต้องการเพียงเพราะคำพูดของเขา แน่นอน หากคุณแน่ใจว่าอีกฝ่ายมีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นจริงๆก็ให้พูดถึงมันที่อื่น ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่สิ่งประดิษฐ์ระดับต่ำสุดก็ยังหายากมาก เพื่อประโยชน์ของสิ่งประดิษฐ์นี้ไม่มีอะไรจะทำให้คนธรรมดาขุ่นเคืองได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลิงรูออกก็เหลือบมองที่ลอร์ดวูฟและพูดอย่างใจเย็น ฉันรู้ว่าต้องทำอย่างไรคุณไม่จำเป็นต้องพูดมากเกินไป เมื่อได้ยินคำพูดของลิงรูออกลอร์ดหมาป่าก็หุบปากทันที เขารู้ดีว่าถ้าเขาพูดต่อ ฉันเกรงว่าผู้ใหญ่คนนี้จะรังเกียจเขา ดังนั้นลอร์ดวูฟจึงรู้สถานการณ์ปัจจุบันและหุบปาก เมื่อหันศีรษะไปดวงตาของลิงรูออกก็จ้องไปที่คินเฟง ในเวลานี้คินเฟงยังคงสังหารผู้เล่นจากทั่วทุกมุม ผู้เล่นเหล่านี้โดยพื้นฐานแล้วต้องการโจมตีคินเฟง ในสถานะที่มีชื่อสีแดงพวกเขาไม่สามารถเข้าใกล้คินเฟงได้ด้วยซ้ำพวกเขายังอยู่นอกระยะร่ายและจู่ๆพวกเขาก็ถูกฟ้าผ่าและลูกไฟฆ่าตาย หลังจากการฆ่าผู้เล่นกลุ่มหนึ่ง ชินเฟิงไม่ได้รีบเร่งที่จะฆ่าบอส แต่ไปที่กองศพของผู้เล่นและเริ่มเก็บสิ่งของที่หล่นลงมา ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ จี้เงินบริสุทธิ์ระดับเงิน ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ Glow Arm Guard Silver Grade ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ ดาบเวทมนต์ที่หายไป ระดับทอง ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ เกราะน้ำหมาป่าป่า ระดับเงิน ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ เหรียญทอง ดอกจัน3 จุดจุดจุดรับคลื่นและรับอุปกรณ์3ชิ้นโดยตรง หลังจากได้รับอุปกรณ์ทั้ง3ชิ้นนี้แล้วคินเฟงก็เริ่มดึง buff ออกมาโดยตรง ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณสกัดกั้น จี้เงินบริสุทธิ์ เกรดเงิน ได้สำเร็จ เกราะเรืองแสง เกรดเงิน ดาบเวทมนต์ที่หายไป เกรดทอง เกราะหนามหมาป่า เกรดเงิน เอฟเฟกต์พิเศษทั้ง 8 ของคุณมี ได้รับ buff ใหม่โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ จุดจุดจุดเมื่อได้ยินคำแนะนำนี้คินเฟงก็มองไปที่แถบสถานะอย่างรวดเร็ว buff สติปัญญา เอฟเฟกต์ attribute สติปัญญาบวก60 buff หลังสีน้ำเงิน เอฟเฟกต์ฟื้นฟู 40 MP ต่อวินาที buff ความแข็งแกร่ง เอฟเฟกต์ attribute ความแข็งแกร่ง บวก 100 buff Glow Mark เอฟเฟกต์การโจมตีแต่ละครั้งจะเพิ่ม Glow Mark 1ชั้นให้กับศัตรูหลังจากซ้อน Glow Mark 10 ชั้นแล้วทักษะ Glow Down จะถูกเรียกใช้ภายในระยะ 10 ดอกจัน 10 unit ทั้งหมดศัตรูของสร้างความเสียหายจริง 5,000 damage buff การบาดเจ็บสาหัส เอฟเฟกต์เมื่อโจมตีมีโอกาส 5%ที่จะสร้างเอฟเฟกต์การบาดเจ็บสาหัส ต่อศัตรูเมื่อเอฟเฟกต์นี้ทำงานพลังโจมตี พลังป้องกันของศัตรูจะลดลง 50% buff ร่างกาย เอฟเฟกต์รูปร่างบวก 120 แต้ม buff หนาม เอฟเฟกต์หลังจากถูกโจมตี 50%ของความเสียหายจากการโจมตีจะถูกเด้งกลับไปหาศัตรูโดยใช้กำลัง จุดจุดจุดโดยพื้นฐานแล้วพวกเขากำลังเสริมพลัง buff ยกเว้น buff Glow Mark และ buff การบาดเจ็บสาหัส buff อื่นๆได้รับการเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในเวลานี้ฉินเฟิงจ้องมองไปที่ buff Glow Mark และ buff การบาดเจ็บสาหัสโดยตรง buff ทั้งสองนี้มีพลังมาก buff Glow Mark สามารถเปิดใช้งานได้เพียงครั้งเดียวโดยการซ้อนเครื่องหมาย10ชั้น แต่ยังดีกว่าไม่มีเลย คลื่นกระตุ้นสามารถเล่นเอฟเฟกต์ output กลุ่มได้โดยตรง และยังคงมองข้ามความเสียหายจริง 5,000 แต้มขององค์การป้องกัน แน่นอนว่า buff อาการบาดเจ็บสาหัสก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน แม้ว่าจะมีโอกาสเพียง 5%ที่จะ trigger แต่เมื่อเพิ่ม buff การโจมตีของคินเฟงแล้ว 5%ที่จะกระตุ้น ก็ไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้น ไม่ว่าจะแย่แค่ไหนเขาก็จะได้รับอุปกรณ์ที่เอฟเฟกต์อาการบาดเจ็บสาหัสเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่ buff จะเพิ่มขึ้นเป็น 100%บทที่ 9 buff ประสบการณ์ 2 เท่า สายฟ้าฟาดขั้นสูง เศษ1ส่วน5ในเวลานี้หลังจากที่คินเฟงดู buff ที่ได้รับมาใหม่สายฟ้าฟาดและลูกไฟขนาดเล็กก็โจมตีผู้เล่นสีแดงที่อยู่รอบๆ บูม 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 ลบ1,690 ลบ1,690 ลบ1,890 จุดจุดจุดหลังจากได้รับเอฟเฟกต์มากมายผลลัพธ์ของคินเฟงก็พุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง สร้างความเสียหายได้ 5,270 แต้มทุกๆ 2 วินาที หากคินเฟงถูกขอให้ระบุบอสสีทองเขาจะสามารถฆ่าบอสได้ภายใน 20 วินาที หลังจากดูความเสียหายของตัวเองแล้วคินเฟงก็รีบวิ่งไปหาเจ้านาย บอสเหลือพลังชีวิตเพียง1 ใน 3เท่านั้น และถึงเวลาที่ต้องเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อบอสเพื่อเติมมีด ในทวีปนิรันดร์ใครก็ตามที่โจมตี critical ของบอส มีดชดเชย ใครก็ตามที่มีค่าประสบการณ์ 50%ในการฆ่าบอสและเป็นเจ้าของไอเทมที่ drop ดังนั้นกิลผู้เล่นเหล่านี้ที่ล้อมรอบบอสโดยพื้นฐานแล้วกำลังแย่งชิงการแต่งหน้าของบอส ในขณะนี้เมื่อเห็นคินเฟงใกล้เข้ามาผู้เล่นหลายคนก็รีบออกไปและพยายามปิดกั้นคินเฟงด้านนอก แต่ในเวลานี้คินเฟงได้เปลี่ยนโหมดการโจมตีโดยตรงและกำหนดเป้าหมายขององค์การโจมตีเป็นลำดับความสำคัญในการโจมตีสัตว์ประหลาด หลังจากที่คินเฟงตั้งค่ามันสายฟ้าฟาดและลูกไฟขนาดเล็กก็เริ่มโจมตีหมาป่าเวทมนต์ทองคำที่ได้รับการอัปเกรดในระยะไกล บูม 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 -1,690 -1,690 -1,890 จุดจุดจุดผลลัพธ์ความเสียหายลดลงอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเพียงชั่วพริบตา HP ของหมาป่าเวทมนต์ที่อัปเกรดแล้วลดลงเป็นจำนวนมากในทันที และหลังจากที่สุขภาพของหมาป่าปีศาจที่อัปเกรดลดลงต่ำกว่า 10,000 พลังสีดำที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนนับไม่ถ้วนก็โผล่ออกมาจากร่างกายของมัน ทันใดนั้นหลังผู้เล่นหลายร้อยคนรอบๆหมาป่าป่าที่ได้รับการอัปเกรดมีภาพมืดปรากฏขึ้น หลังจากที่การคาดการณ์เหล่านี้ปรากฏขึ้น พวกเขาก็โจมตีผู้เล่นเหล่านี้ทันที บูม -1,051 -1,502 -617 จุดจุดจุดผู้เล่นหลายคนถูกฆ่าตายทันทีในไม่กี่วินาที คำเตือน หมาป่าเวทมนต์อัปเกรดขั้นสูง บอสสีทอง กำลังอยู่ระหว่างการกลายพันธุ์ที่ไม่รู้จัก โปรดให้ความสนใจผู้เล่นทุกคน เมื่อได้ยินคำเตือนนี้ผู้เล่นทุกคนที่ล้อมรอบและปราบปรามบอสก็เปลี่ยนสีหน้าทันที เร็วเข้าส่งรถถังไปด้านบนอีก อย่าปล่อยให้เขาอัปเกรด แถวหน้าหลายแถวห่างกันไม่กี่วินาที และความเกลียดชังก็ไม่สามารถระงับได้ ให้ตายเถอะถ้าคุณไม่มีแถวหน้าแค่ใช้ output ไปข้างบนแล้วพยาบาลแถวหลังจะจัดการให้ จุดจุดจุดเมื่อเห็นผู้เล่นรอบตัวเขาเหมือนศัตรูคินเฟงก็ไม่ตื่นตระหนกเลย มอนสเตอร์ระดับบอสทุกตัวมีโอกาสที่จะกระตุ้นการอัปเกรดเมื่อ HP ของพวกมันลดลงถึงระดับหนึ่ง หลังจากอัปเกรดแล้วบอสระดับทองจะถูกอัปเกรดเป็นบอสระดับทองเข้ม อาจกล่าวได้ว่าคินเฟงค่อนข้างหวังว่าเขาจะผ่านด่านขั้นสูงได้ ท้ายที่สุดแล้ว การสังหารบอสดาโกค่าประสบการณ์ที่ได้รับและสิ่งที่ระเบิดจะได้รับการปรับปรุงในเชิงคุณภาพ เมื่อคินเฟงคิดถึงสิ่งนี้หมาป่าเวทมนต์ที่ได้รับการอัปเกรดระดับสูงก็กลืนศพของผู้เล่นทันทีในไม่กี่รอบ บวก5024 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 จุดจุดจุดชุดคำเตือนเพื่อฟื้นฟูปริมาณเลือดเพิ่มขึ้นจากหัวของหัวหน้าหมาป่าเวทมนต์ที่อัปเกรดระดับสูง ในเวลาเพียงชั่วพริบตา HP ของบอสหมาป่าเวทมนต์ที่อัปเกรดระดับสูงก็เพิ่มขึ้นเป็นครึ่งหนึ่งโดยตรง ในเวลานี้ผู้เล่นโดยรอบก็เริ่มถูกสังหารอย่างเมามัน ชินเฟิงเห็นฉากนี้จึงเดินไปข้างศพของผู้เล่นอย่างเงียบๆและเริ่มเก็บสิ่งของ บอสหมาป่าป่าที่ได้รับการอัปเกรดระดับสูงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฆ่า ก่อนอื่นให้ buff ลูกไฟเล็กและ buff สายฟ้าฟาดวางสายแล้วโจมตี และทำความสะอาดสนามรบด้วยตัวเองโดยไม่ชักช้า ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับหนังสือทักษะการโจมตีสายฟ้า ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับเกราะหนามหมาป่าป่า ระดับเหล็กดำ ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับรองเท้าบูทหนามหมาป่าป่า ระดับเหล็กดำ ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับกางเกงหนามหมาป่าป่า ระดับเหล็กดำ ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับน้ำยาประสบการณ์2เท่า ระดับทอง ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับหมวกหนามหมาป่า ระดับเหล็กดำ ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับเกราะแขนหมาป่าหนาม ระดับเหล็กดำ ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับเหรียญทอง ดอกจัน5 จุดจุดจุดหลังจากที่คินเฟงค้นหาคลื่นแห่งสนามรบกองอุปกรณ์และไอเทมก็ปรากฏขึ้นในคลังเก็บของในทันที แน่นอนว่า อุปกรณ์ส่วนใหญ่เป็นชุดหนามหมาป่า สิ่งที่ทำให้คินเฟงประหลาดใจมากที่สุดก็คือคลื่นนี้ได้รับหนังสือทักษะการโจมตีด้วยสายฟ้าและยาประสบการณ์2เท่าโดยไม่คาดคิด ไม่จำเป็นต้องพูดว่าสายฟ้าฟาด หนึ่งในวิธีการส่งออกปัจจุบันของคินเฟง เทคนิคการโจมตีด้วยสายฟ้านี้เมื่อแยกเอฟเฟกต์ออกมาแล้วคาดว่าจะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบ buff หรือ cooldown ของเทคนิคการโจมตีด้วยสายฟ้า สำหรับยาประสบการณ์2เท่านั้นไม่ต้องพูดถึง ถอนเวฟ โบนัสประสบการณ์2เท่าถาวร เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงก็ไม่ลังเลที่จะเริ่มสกัดเอฟเฟกต์พิเศษของไอเทมและอุปกรณ์ทั้งหมด ติงตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณสกัดกั้นเอฟเฟกต์พิเศษได้สำเร็จ10แบบและคุณได้รับ buff ใหม่โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ จุดจุดจุดเมื่อได้ยินคำแนะนำนี้คินเฟงก็เหลือบมองไปที่แถบสถานะอย่างรวดเร็ว buff ประสบการณ์2เท่า เอฟเฟกต์ได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มเติม 200% buff สายฟ้าฟาด เอฟเฟกต์ทุกๆ 1 วินาทีจะเปิดใช้งานสายฟ้าฟาดโดยอัตโนมัติบนเป้าหมายเดียวที่อยู่ภายในระยะ 23 ดอกจัน 23 หน่วยสายฟ้าฟาดจะสร้างความเสียหายเวทสายฟ้า 60 บวก 159 แต้มแก่ศัตรู จุดจุดจุดตามที่คาดการไว้ buff ของ Lightning Strike ได้รับการเสริมประสิทธิภาพระดับมหากาพย์โดยตรง เมื่อก่อนเป็นทุกๆ 2 วินาทีแต่ตอนนี้จะเป็นทุกๆ 1 วินาที และระยะการโจมตีก็เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าด้วย ไม่เพียงเท่านั้น แม้แต่พลังโจมตีพื้นฐานของทักษะดั้งเดิมยังเพิ่มขึ้นจาก 30 เป็น 60 เอฟเฟกต์ buff โดยรวมเพิ่มขึ้นโดยตรง 2 เท่าซึ่งเป็นการปรับปรุงเชิงคุณภาพ หากคุณเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มประสบการณ์ 2 เท่า ประสิทธิภาพขององค์การอัปเกรดของคินเฟงจะเพิ่มขึ้นหลายครั้ง ในขณะนี้เมื่อคินเฟงคิดถึงสถานที่นี้ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังมาจากระยะไกล คำราม ประกาศระดับภูมิภาค หมาป่าเวทมนต์อัปเกรดขั้นสูง บอสทอง บรรลุความก้าวหน้าสำเร็จแล้ว ระดับปัจจุบันคือ Dark Gold ประกาศระดับภูมิภาค ขณะนี้หมาป่าเวทมนต์อัปเกรดขั้นสูง บอสทองเข้ม อยู่ในช่วงอ่อนแอสังหารมอนสเตอร์ตัวนี้เพื่อรับการมาถึงที่หายากมากมาย โปรดใส่ใจกับผู้เล่นทุกคน